สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนของผมทั้ง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย กว่าท่าน แล้วในเวลานี้นะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องสำคัญมากๆนะครับ อีกหนึ่งรายการของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นองค์เกจิ องค์บุรพาจารย์อีกหนึ่งรูปของจังหวัดนครราชสีมา นั่นคือเหรียญหลวงพ่อเดชนะครับ รุ่นหลวงตาพารวยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้มีลักษณะพิมพ์ทรงคล้ายๆเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีอยู่นิดหนึ่งนะครับ เพราะด้านหน้านั้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีซุ้มเป็นลักษณะคล้ายๆลายกระหนกขึ้นทั้งสองด้านนะครับ ตรงปลายเป็นยอดสามเหลี่ยม มีห่วงเปิดด้านบนนะครับ จารึก ข้อความนะครับ จารึกข้อความ กิตติธโรหลวงพ่อเดชนะครับ แล้วก็มีต่อโค้ดสำคัญที่ด้านขวาของเหรียญ เอฟ ซี เห็นนะครับ คล้ายๆคำว่าพารวยนะครับ และหลวงพ่อเดชท่านก็มีศักดิ์ประทับยืนเต็มองค์นะครับ พลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนี้นะครับ มีลักษณะคล้ายๆเหรียญหลวงพ่อพิบูลตามที่ผมบอกนะครับ ด้านบนนำขึ้นต้นด้วยยันนะ และมีฝ่ามือประทับอักขระนะครับ ยันอยู่ด้านบน มีเรือแล้วก็มีฝ่าเท้านะครับ ประทับอักขระนะครับ คล้ายๆตอกยันอยู่นะครับ แล้วก็มียันอยู่ด้านล่างสองอักขระยันเหมือนกันเลยนะครับ จารึกข้อความหลวงตาพารวยวัดหนองแสงอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญหลวงพ่อเดชรุ่นนี้นะครับ จะเรียกว่ารุ่นหลวงตาพารวยนะครับ เหรียญหลวงตาพารวย ก็ได้นะครับ งดงามเข้มขลัง และโลหะที่ใช้ในการจัดสร้างยิ่งซูมเข้าไปใกล้ยิ่งเห็น ความสวยเข้มขลังของโลหะมากนะครับ เป็นเหรียญที่มีความยาว และเป็นเหรียญบล็อกพิเศษซึ่งไม่ค่อยเห็นเท่าใดนักนะครับ ผมพลิกไปชมด้านหลังอีกว่าเหรียญนี้สวยเข้มขลังขนาดไหน จริงๆการจัดสร้างท่านอาจจะไม่ได้ ดูรูปแบบของเหรียญเหมือนกันก็ได้ แต่ว่ารูปแบบการจัดสร้างนะครับ อาจจะมี ลักษณะการจัดสร้างแบบนี้อาจจะมีองค์เกจินะครับ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์องค์รูปเดียวกัน หรือว่าจะมี ใช้พระคาถานะครับ ใช้รูปแบบคล้ายๆกันก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ อธิบายไปตามที่ผมเห็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะครับ จริงๆแล้วมีจุดแตกต่างหลายจุด ให้ เอฟ ซี สังเกตด้วย เอฟ ซี เองครับ แต่ที่แน่นอนคือเหรียญนี้มีความเข้มขลังและหายากมากๆ และเป็นเหรียญที่เห็นเนื้อทองแดงอย่างชัดเจนมากๆ มีความหนาพอสมควร ด้วยความมีความหนักพอสมควรนะครับ เหรียญนี้หนักพอสมควร ผมให้ชมเลยนะครับ ทั้งด้านขอบ ด้านข้างเหรียญนี้ผ่านประสบการณ์นะครับ มีร่องรอยคราบตะไคร่น้ำขึ้น ผมไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างอะไรแต่อย่างใดเลย ให้เห็นเหรียญสภาพธรรมชาติเดิมๆแบบนี้นะครับ สุดยอดเข้มขลังมากๆสำหรับเหรียญรายการนี้นะครับ ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าและทั่วไปนะครับ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่อง เหรียญสำคัญทุกรายการนะครับ รวมถึง เอฟ ซี ที่กดแชร์กดวิว เทครีวิว และกดติดตามขยายงานพระเครื่องให้มากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งจะทำให้มี เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้น และก็มียอด Subscribe ยอดวิวยอดแชร์ต่างๆเพิ่มมากขึ้น ถ้าขาด เอฟ ซี ไปนี่ผมเองก็คงไม่สามารถที่จะทำให้ยอดนะครับต่างๆขึ้นสูงขึ้นได้มากขนาดนี้ ซึ่งตอนนี้ ยอดของการวิวหรือการดูก็ประมาณ สองล้าน สองแสนเก้าหมื่น กว่า Text Review นะครับ วันนี้น่าจะขึ้นสองล้านสามแสนแล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆ และมียอดผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ท่านแล้วณเวลานี้นะครับ ผมขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้สิ่งดีๆมา สิ่งไหนที่ดีๆที่ เอฟ ซี ให้ผมมา สิ่งนั้นตามหลักของพุทธศาสนาหรือตามกฎของแรงดึงดูดย่อมกลับไปหาทุกท่านเป็นหลายร้อยเท่านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทอง ด้วยบารมีของหลวงพ่อเดชนะครับ หลวงตาพารวย หลวงตาจะพารวยพรุ่งนี้วันสำคัญนะครับ สิบเจ็ด มกราคมแล้ว ซึ่งเป็นวันที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะประกาศผลรางวัลแล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ